ต่อเติมหลังบ้านครับ แต่ไม่ลงเสาเข็มทำได้ไหมครับ
อย่างแรกนะครับขึ้นอยู่กับสภาพดินก่อน คือถ้าเป็นดินแข็งเนี่ยอย่างเช่นบริเวณเชิงเขาบริเวณภูเขาหรือบริเวณที่ราบสูงบางที่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถสร้างอาคารได้โดยที่ไม่ต้องมีเสาเข็ม เพราะงั้นเราต่อเติมได้โดยที่ไม่ต้องมีเสาเข็มก็ได้ แต่ถ้าเป็นดินอ่อน อย่างเช่นบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางหรือบริเวณกรุงเทพพวกนี้ครับเวลาสร้างอาคารต้องมีเสาเข็ม เพราะว่าไม่งั้นอาคารจะทรุด ทีนี้อยากให้ตีไว้ก่อนเลยว่า ถ้าจะต่อเติมอาคารต้องมีเสาเข็ม แต่ว่าทีนี้มันจะเข็มเล็กเข็มใหญ่จำนวนมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่มันจะรองรับ อย่างเช่น ถ้าเราต่อเติมเป็นชานเฉยๆ โดยที่ไม่มีหลังคาเงี้ยก็อาจจะใช้เข็มขนาดเล็ก หรือว่าถ้าเป็นมีหลังคาแต่ว่าไม่มีผนังก็เข็มก็อาจจะมากขึ้นหน่อยแต่ว่าไม่เยอะมาก แต่ถ้าเป็นห้องเลยมีผนังเป็นผนังอิฐ หรือว่ามีโครงสร้างเป็นคอนกรีตพวกนี้ครับถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เข็มเยอะหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าอยากจะต่อเติมบ้านอยากจะแนะนำว่าควรจะปรึกษาวิศวกรผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเขาจะได้คำนวณโครงสร้างที่เหมาะสมได้ ก็จะทำให้ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการก่อสร้างได้ครับ